จ้างมาหกพัน
ได้นิดเดียว
ใช่น้องมีเด็กบอกนะ เด็กเด็กก็บอกนะหมดบอกไม่เรา
นะครับ
เจอกันครับ
อันนี้คิวทองอันนี้คิวทอง
ไลท์ใช่ไหม
ว่า
นั่งหลอกหลอน
มันแก้ยากกว่านั้น
เขาเล่นตลกไว้เนี่ย
แค่น้ำจิ้มมันนะ
เขาสิ่งอย่างเดียวเลย บัตรเท่าไหร่สมมติร้อยสี่
เออ
โอ้ยล่ะ
เห็นน่ะนะเพิ่นว่า
ไม่มีน้ำจิ้มเลยว่ะไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยว่ะ
บ่เคยเห็นหรอก
โอ้เอล
แต่เราก็เห็น
เอลพระเอกเอ็มวีเราเนี่ย
บอกเดี๋ยว
กี่หัวน้ำแน่กี่หัวกิน
โอ้ร้าย
เปลี่ยนเกียร์แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาคนซอย
อิ่มแล้ว ของละลายหมด
ได้สั่งได้ บางถูกต้องสั่งจากเนาะ
ใครใครผู้สาวอยากคุยน้ำเลยแน่
โอ้ทองละลายแล้วดูไข่มันดิ พรุ่งนี้ก็ลดโลนึงแหละ
เนี่ยเป็นนางเอกยูทูบเบอร์เลยนั่นน่ะ
ได้ซื้อซื้อทองให้เขาแต่ตอนนั้นก็จบแล้วตอนนี้ทองแพงด้วย
ช่องช่องแกเลยนะ ช่องเจ้าพัวยังก่อน
ฮะ
พัวยัง
แต่ก็
ช่องเจ้า
ถิ่นอีสานบ้านหนองครก
เออแม่พิมพ์นางเอกนั่นแหละ เจ้ามาเจ้าเลี้ยงกันดีเลยทางเที่ยงเจ้าเย็บมาเลยแค่ขาแล้วเขาด่า เขาไปยุ่นอยู่ เขาด่าของน้ำกลนไหม
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
เอาสีออกไปว่ะเอาสีออกไปก็เลี้ยงนางหลังนี่ดี เยี่ยมบอกแก
อะไรครับ
เอาสีออกไปก็เลี้ยงนางหลังนี่ดี
สีอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะไปผมนึกว่าจะไปนั่นนั่นนั่น
ผู้ใดคือให้คนงามมาก
หัวพี่อ่ะ เดี๋ยวแกไม่ไปส่ง เดี๋ยวแกไม่ไปส่ง
ก็ต้องทำกล้ามเราเนี่ยกล้าม